สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะมื้อนี้แม่ครัวสิมาพาแกงเทโพหมูสามชั้นเนาะค่ะใส่ผักบุ้งเนาะค่ะ นี่ก็เป็นเครื่องที่เตรียมไว้เนาะค่ะมีผักบุ้งมีกะทิหมูสามชั้นเนาะค่ะน้ำตาลปี๊บน้ำมะขามเปียกเนาะค่ะ พริกแกงกระชายใบมะกรูดเนาะค่ะ ค่ะลงมือเฮ็ดเลยเนาะค่ะ ใส่กะทิลงไปหนึ่งกองก่อนเนาะค่ะ ใส่พริกแกงลงไปค่ะพริกแกงนี่แม่ครัวก็ใส่สองขีดเนาะค่ะ ใส่กะทิสองกล่องเนาะค่ะในหม้อนี้เนาะค่ะ ละลายพริกแกงจักหน่อยนึงเนาะค่ะ ใส่หมูสามชั้นที่หั่นไว้ลงไปเนาะค่ะหมูสามชั้นนี่ก็ครึ่งโลเนาะค่ะ นี่แม่ครัวก็แกงกินเองเนาะค่ะ ครัวอยู่บ้านเนาะค่ะ ค่ะใส่น้ำลงไปจักนิดหน่อยเนาะค่ะแทนหางกะทิเนาะค่ะ ประมาณครึ่งถ้วยได้เนาะค่ะ ค่ะเติมเครื่องปรุงเลยเนาะค่ะใส่ผงชูรสลงไปค่ะ ประมาณช้อนชาได้เนาะค่ะ รสดีจักสองช้อนชาเนาะค่ะ ค่ะตามด้วยซอสปรุงรสเนาะค่ะสองช้อนเนาะค่ะ ค่ะใส่น้ำปลาจักสามช้อนเนาะค่ะ ค่ะมื้อนี้แม่ครัวก็ว่างเนาะค่ะมาทำคลิปให้ท่านผู้ชมได้รับชมเนาะค่ะ คิดฮอดคิดถึงเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกคนค่ะ ค่ะใส่น้ำตาลปี๊บลงไปเนาะค่ะ ค่ะแกงออกมาก็สิรสเปรี้ยวหวานเนาะค่ะก็จะมีเค็มนิดหน่อยเนาะค่ะ ใส่กระชายที่โขลกไว้ลงไปเนาะค่ะกับผิวมะกรูดค่ะ ค่ะคนหม้อจักหน่อยหนึ่งเนาะค่ะ ค่ะแล้วก็ใส่ผักบุ้งลงไปเลยเนาะค่ะ ค่ะปิดฝาไว้สักพักหนึ่งเนาะค่ะ ค่ะมาเติมน้ำมะขามเปียกเลยเนาะค่ะ ใส่ประมาณหนึ่งทัพพีเนาะค่ะ ค่ะมาเติมกะทิกล่องที่เหลือลงไปเลยเนาะค่ะ ค่ะรอหม้อเดือดอีกครั้งหนึ่งเนาะค่ะ ค่ะตั้งไปอีกสักพักเนาะค่ะ ใส่ใบมะกรูดลงไปเนาะค่ะ ค่ะหม้อเดือดก็มาซิมรสเบิ่งเนาะค่ะขาดรสใดก็ค่อยเติมเนาะค่ะขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านพี่น้องทุกกำลังใจเนาะค่ะที่เข้ามารับชมค่ะ ขอให้มีแต่ความสุขทุกท่านค่ะ